ในยี่สี่สิบห้าครับคนละฝั่ง หันหน้าไปนู่นครับ ทั้งหมดตรวจอาวุธ
ตรวจ
ตรวจอาวุธ
ทางสไลด์ไปนะครับ
เลื่อนมันจะเลื่อน
เคลียร์นะครับสิบนัดบรรจุ
สิบนัด
สิบนัดบรรจุ
สักครู่ มันลงไปลึกเป็นที่ใส่เร็ว
โอเคครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ใครจะพินก่อนครับ
ผมแพน วางปืน
ผมแพน
ผมเข้าก่อน
นี่ครับเป็นแผนครับ เอาไปไม่ทันครับ
วางปืน ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ผมเข้าก่อน รวมตัวหน้าประตู
เข้าไปถึงยิงเลยครับ ใครจะพินใครจะแพนบอกด้วย
ผมแพน
ผมแพน
ผมเข้าก่อน วางปืน ผมแพน
ผมแพน
ผมเข้าก่อน รวมตัวหน้าประตู เข้าแบบระเบียด ผมเข้าก่อนไป
เล็งปืนไปที่เป้าครับเล็งปืนไปที่เป้า
วางปืน
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ทั้งหมด unload ปลด magazine นะครับเคลียร์ปืน เก็บ magazine เลยเก็บ magazine ก่อน แล้วสไลด์ร่างกายไปที่เป้านะครับ
รวมตัวหน้าประตู เข้าแบบระเบียดผมเข้าก่อน ไป
ไป
เล็งเป้าครับเล็งเป้าเล็งครับผม